ยอด ฮะ มึงนี่คักเด้อกินให้กินหญ้าบ่อยากกินได้ ไม่ กินไปทั้งพูดเลยพูดพูด เยอะแยะหญ้าไปหากิน เป๊เป๊มึงเด้อเป๊ อ่า จะไปเมื่อจักหน่อยนี่แหละกินไปเลยข้าว อืม ลากไม้ไผ่ออกจากหญ้าเนี่ยก็บ่ได้ ขลากไม้มาไว้อีก หักออมหัวไว้ทั้งพุ่น อืมขึ้นไป เลี้ยงในป่าหญ้าเลยมื้อนี้เลี้ยงงัวในป่าหญ้าเลยมื้อนี้ มันค่ำแล้วก็เลยปล่อยให้กินก่อนจักคราวสิเอาไปเมือ ตามป่าหญ้าเลยมื้อนี้ มาเลี้ยงไอ้เปตัวเดียวมื้อนี้ ค่ำแล้วมาเลี้ยงไอ้เปตัวเดียวเบิ่งเพิ่นย่างติล่ะ เพิ่นแทบบ่อยากกินหญ้าเลยเปเหลนี่ เปเอ้ยเป อยากกินหญ้าเลยบ่เป ไปเบิ่งหลานก่อน อืม สงสัยปีชาบ่ส่งอะไรมาเนาะคุณปีชาเอ้ย โอ้ย หญ้าก็หญ้าบ่ได้เกี่ยว ให้เพิ่นกินก่อน มื้ออื่นสิมาเกี่ยวหม้องนั้น ว่าสิมาเกี่ยวมื้อแลงสิได้เกี่ยวบ่นี่ ค่ำแล้ว เดี๋ยวไปมื้อแลงเขาสิเมื่อยมื้ออื่นบ่ได้มาเกี่ยว สายอีกแล้ว อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า เพื่อที่จะถ่ายคลิปใหม่ใหม่มาให้เบิ่งจ้า อันนี้ขอ เบิ่งเพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า